โดนไปไอ้สัตว์
กระจอกไอ้เหี้ย toxic ไม่เป็นไรหรอก ใครทำอะไรกูได้ใช่ไหมไม่มี
เอาอะไรมึงมึงวิ่งเข้ามาตายทำไมเนี่ย
โอ้ยมันแรงยังอ่ะเป็นกันดั้มแล้วเพื่อนกู กูสแกน
โอ้โหไอ้เหี้ย
สแกนหา
combo ไอ้สัตว์กูยิงหนึ่งนัดยิงตามอีกนัดหนึ่งไอ้เหี้ยตายเลยอยู่นู่นไอ้สัตว์ โดนไฟฟ้าช็อตโดนไฟฟ้าช็อต thank you
แต่แบบมันอยู่ไหนไม่รู้เห็นละ คนช่วยมึงเต็มอ่ะไม่ต้องห่วง
ลาด เรา มายืนซูมลาดดีกว่า
อุ้ยเชี่ยโดนทนายยิง
อืมเฮีย
ออกไป
คนนี้สวยว่ะไอคนลองลองสุดท้ายอะแต่งตัวละครโคตรสวยเลย
มันมันตัดดีนะตัวละครเลยเด่น
เออ เฮีย ไอ้หว่า
มึงเห็นมึงเห็นผมเห็นชื่อผมไหมครับคุณครับเห็นชื่อผมไหมครับคุณดูไว้
ผม เออเทพเทพเทพครับเทพครับตอนนี้ขาดอะไรเนี่ยตอนนี้มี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  support แล้วใช่ไหม
ไม่มี
มี heavy ไหม
มีมีมีแล้วสองตัว ตัวที่อึดที่สุดแล้วก็ตัวที่ แรง ไม่สุด
งั้นกูก็เล่นตัวนี้ได้
แต่แรง
เอ้ยแต่ไม่มี support เอ้ยมีแล้วนี่หว่า เป็นโล่ปะ
ไม่มีนี่ มี support
เอาเหรอชิบหายละ กูไม่ได้เอา
ใช่ไม่เป็นไรหรอก
sup มา ไม่เป็นไรเอาตัวรอดกันเองนะจ๊ะ
ใช่ ทุกวันนี้กูก็ไม่ ไม่ค่อยเจอ sup เท่าไหร่เลยเลือกเล่น Falcon นั่นแหละ เล่นคนเดียวสบายใจ
จริง sup เกมนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น
ใช่แต่แบบนี้จำเป็นอยู่นะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ใช่แต่แบบนี้จำเป็น
ตายเกลียว
ไม่เป็นไร ต้องรอลุ้นว่าฝั่งตรงข้าม
<laughs> ไม่ต้องมี sup
ฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งตรงข้ามมีเราก็ลำบากแค่นั้นแหละ
คิดว่าเรามี damage เยอะไงเราไม่มี sup แต่เรา damage เยอะ
เออ เอาละกูยืนรอยิง
ลองหนได้ด้วย
ก่อแตกหนึ่ง อืมตายหนึ่ง อย่างรวดเร็ว เลือดเหลือแค่นี้ตายเลยดีกว่าไหมเนี่ย โอเคแตกหนึ่ง หนึ่งชีวิตนะ แตกสอง
อินทารอนมามันชื่อมันเท่ มันคือบอทใช่ไหมพวกชื่อมัน
โอ้ โดนโดนโดนพุ่งเข้ามาฟาดโดนพุ่งเข้ามาฟาด โห finish กูด้วยไอ้สัตว์เอ้ย โดนยิงซ้ำเลยโอ้โหตายแล้วมั้งคนขับเนี่ยเฮีย ซ้ำศพดิ
ไม่มึงดีดตัวตั้งแต่หุ่นระเบิดแล้วไม่ใช่เหรอจะตายได้ไง
ไม่หุ่นมันยังไม่ทันระเบิดเลยเฮียมันเสียบแล้วมันก็ยิงซ้ำอ่ะ ยิงซ้ำแบบห้องคนขับอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตายแล้วไอ้เฮียไม่ได้ไม่ได้อันอันนี้ อันนี้คือชุบชีวิตไปเรียบร้อย
โอ้ย โอ้ยโดนสไนลุม โอ้ยชิบหาย โอ้ยยังรอดอยู่ โอเค
โดนไปไอ้สัตว์ ฟู อ้าวตายหมดเลยฝั่งข้าม
ทำแล้ว กระจอกไม่เหี้ย ท็อกซิกไม่เป็นไรหรอก ใครทำอะไรกูได้ใช่ไหมไม่มี
เอาอะไรมึงมึงวิ่งเข้ามาตายทำไมเนี่ย
โอ้ยมันแรงยังอ่ะสไนสองตัวทีมเราอ่ะเออใช่
เออ
<laughs> เมื่อกี้เฮอริเคนแม่งหายแบบโคตรไวไอ้เหี้ยกูยังงงเลยสัตว์ เป็นกันดั้มแล้วเพื่อนกู กูสแกน
โอ้โหไอ้เหี้ยคอมโบไอ้สัตว์กูยิงหนึ่งนัดยิงตามอีกนัดหนึ่งไอ้เหี้ยตายเลยอยู่นู่นไอ้สัตว์
สแกนหา เฮียสองสองสไนเป็นไงเพื่อน
โอ้โหกูยิงเปิดมันยิงตามตายเลย
ไอ้สไนมันอยู่ข้างล่าง
โดนไฟฟ้าช็อตโดนไฟฟ้าช็อต มีคิวโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยอะไรเย่เนี่ย โอ้โห ไม่มี ไม่มีใครมายึดอันนี้เหรอ ระวังโดนแซงนะ สถานการณ์ทีมตอนนี้ ไอโจบินบินบินรอบวงหน่อยได้ปะเดี๋ยวนะมึงมึง
ตอนนี้เราเราแต้มน้ำไม่เป็นไร
โอเคโอเค
โอ้ยเชี่ย
ไป โอ้มันโดนตามสามคนบินออกก่อนบินออกก่อน
โอ้ยเชี่ยจะโดนปัดแต่เลยสัตว์
วู้ รอดรอดรอดหวุดหวิดว่ะเพื่อนกู กูอยู่บนนี่มันนับไหมวะไม่น่านับอ่ะ
เฮีย sniper มันเก็บรัวๆเลยสัตว์กูไม่ได้คิวเลยเฮีย
โอเค วู้เก็บหมดทีม
โอ้โหเก็บกันรัว
แต่มันมาเป็นเส้นตรงให้ทำ damage พอดี เดี๋ยวดันรถฝั่งตรงข้ามกลับเดี๋ยว
ๆไอ้
เอา อะไรวะไอ้เหี้ยนี่
มึงกล้าเข้ามาได้ไงแมลงสัตว์
โดนกูช็อต โอ้ออกเลยครับ
นี่กูโดน snipe ฝั่งตรงข้ามยิงนัดเดียวตายเฮีย แต่แบบแม่งอยู่ไหนไม่รู้เห็นละ
โอเค แตกหนึ่ง โดนไฟฟ้าช็อตดิ ซูมตามซูมตาม อันนี้เมาส์เมาส์ขโมยโรงเรียนก็ซูมได้ ไม่ได้ขโมยนะครับพอดีว่าอาจารย์ให้ยืมแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปคืนแค่นั้น
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย
ใช่เดี๋ยวปัดชิมค่อยเอาไปคืน
เมื่อกี้วันไหนวะ
โดนโดนไฟฟ้าช็อต
เดือนหน้า
อืม
โอ้โหเกมนี้กูไม่ต้องทำอะไรเลยนี่หว่าไอ้สัตว์ทีมกูแม่งตึงเกิน กูแค่ยิงตัวที่กูต้องยิงกูไม่ต้องไปยิงตัวอื่นเลย
โอ้ยใครก็ได้ช่วยผมด้วย
คนช่วยมึงเต็มอ่ะไม่ต้องห่วง
ลาด แต่กูก็ทำ damage ใส่มันเยอะอยู่ ตอนนี้เป็น sniper เคลื่อนที่นะครับ คือถ้ามีโล่ได้กูกดโล่ไปแล้ว เอาโดนกูช็อตเฮ้ยเฮ้ยเผื่อลืมกูมี
ไอ้นารุคามิมาอยู่ที่นี่
stun นะสัส
เอาเหี้ยกูถอนหัวไม่ทัน น้องข้ามแคปอยู่อ่ะเพื่อน
อืม เอา โอ้โอ้ กูตายกูตายกูตายมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย กูเล่นจนเลือดกูไม่หมดแล้วสวัสดีครับคุณซิม โอ้ขอโทษทีนะเมื่อกี้ไฟอย่างมันเลยผมไม่ได้อ่านแชทเลย จะเล่นด้วยกันไหมครับ <laughs> ที่ยังว่างอยู่นะ แบบว่ามาขับหุ่นด้วยกัน
เหี้ยเจ็บใช่ปะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เข้าไปก็ไม่ได้เลย ตูเต็มเลย
ตอนนี้ตอนนี้ใครยึดอยู่อ่ะ
ที่มันได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่รถมันเพิ่งถึงตรงนั้นเอง
ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้ไอ้เหี้ยพวกนี้ไม่ตายห่าหมดแล้วเนี่ย นี่ไง เรียบร้อย double kill ดันรถเราดันรถเรา <laughs> มึงไปบินอยู่บนฟ้างั้นก็ตายเลยวะ
ไอ้เหี้ยหายอย่างไวเลย
นี่แทงหรือวะเนี่ย ได้โปรดอย่ามีอะไรมาทำร้าย ไอจู จัดการมันยื้อมันไว้ อยู่ไหนแล้ววะ
โอ้ยเลยไปแล้ว Energy มันหมดแล้วมั้งอะ ที่มันหายไปไหนหมดวะ อุ้ยเหี้ย โดนเลเซอร์
ได้ใช่ไหมตรงนู้นอ่ะกูดันรถมันอยู่ โอ โอเคเราไป defend รถเราดีกว่ารถฝั่งตรงข้ามมันอยู่ไกลละ ให้นี่ยึดไป เรา มายืนซูมลาดดีกว่า
อุ้ยเชี่ยโดนทนายยิง
อืม
โอเคพักหายใจสักครู่
โอเค
ลุยใหม่
เอ้าเฮ้ยโดนผลัก โอ้โหมีคนสอยให้ว่ะ
ขอได้เหรอวะ
ชิวๆเล่นครับโอเคครับเดี๋ยว
ขอได้เหรอวะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดชื่อให้เดี๋ยวแอดมาเลย
แกโคตร easy เลยเกมนี้
เอ่อ ซูมโหอันนี้สั่งขานเยอะที่สุดรอบ เท่าที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ย damage ไปแสน
ไอ้เหี้ยกูสิบเก้า assist อ่ะกูเป็น sup ของทีมไปแล้วอ่ะ assist กูอย่างเยอะ
อานา เป็นการบินหลอกล่อให้ไง
มา
อ้าวกูได้ เอ็ม วี พี เหรอเนี่ยโอ้โห จังหวะหายากว่ะ เอ็ม วี พี ไม่เคยได้กับเขาเลย อันนี้เพิ่งได้ครั้งแรกมั้งเนี่ย
เฮียเอา
แบงค์
เอ็ม วี พี ต้องดันรถอะที่กูรู้อะ
ยิงหมดอ่ะ กูดันรถตัวเองดันรถฝั่งตรงข้าม กูดันตรงช่วง
เฮียดันถอย
ช่วงเข้า checkpoint ที่สองอ่ะช่วงนั้นกูดัน แล้วก็ช่วงหลัง checkpoint ที่ที่สามอ่ะกูดันรถฝั่งตรงข้าม
เฮีย sniper ทีมกูแม่งยิงทิ้งหมดเลยเฮียกูจะฆ่าได้แม่งมีเส้นสีเหลืองตู้มอะเฮียยิงไม่ตายอีก
มันมันมีจังหวะหนึ่งอะจู
ทำไมเส้นสีเหลืองมันชอบมาจังหวะสุดท้ายวะ
กูแบบกูเปิดกูเปิดซูมใหญ่ใช่ไหมแล้วกูยิงหนึ่งนัดอะแล้วแบบไอ้เชี่ยสไนที่มันอยู่อีกฟากหนึ่งมันยิงใส่ด้วยซ้ำอะตายเลยอะสองทีอะ
หายเลย ใช่ ดาร์ฟสไนสองมันจะโหดมากถ้าถ้าคุยกัน